หลายๆคนที่เรียนไม่เก่งเลยแต่ว่ามีความขยันขันแข็งที่สูงมากในห้อง สุดท้ายคนทั้งหลายเหล่านี้เก่งนะ เก่งขึ้นมาเป็นระดับต้นๆของห้องในขณะเดียวกัน คนที่เรียนเก่งสมองดี คุณครูบอกในคราวเดียวก็จำได้เลยเนี่ย กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ก็มี สุดท้ายท้ายสุดแล้วคนที่มีความขยันขันแข็งในชีวิตคนที่มีความพยายามสูงในชีวิตกลับกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากมาย ลูกๆทุกๆคนครับขอให้ตัวอย่างนี้ขอให้เรื่องราวเหล่านี้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา จงพยายามให้มากที่สุด สุดท้ายผลของความพยายามนั้นมันจะสนองตอบกลับเรามาในรูปรอยของความดีงาม นะมันอาจไม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลให้เราได้เก่งแต่เพราะความขยันขันแข็งของเรานั่นแหละมันจะทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย ทั้งเรียนรู้ในแง่ของวิชาการเรียนรู้ในแง่ของวิชาชีวิตที่มันจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเป็นตัวเราที่สมบูรณ์ เนี่ยขอให้เราเป็นแบบนั้นขอให้เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเรียนรู้ทั้งวิชาชีวิตเรียนรู้ทั้งวิชาการแล้วค่อยๆพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งเราโตขึ้นเราสำเร็จการศึกษาไปเราจะกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งวิชาและจรณะ คือความรู้แล้วก็ความประพฤติการกระทำต่างๆเราจะสมบูรณ์แบบเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ